สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่รายการทีเด็ดบอลเต็งสองคู่และบอลสูงต่ำอีกสองคู่ในวันนี้เฮียอยากจะขอแนะนำ MarioSoccer เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นปลอดภัยมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนทันใจขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาท ในส่วนของโปรโมชั่นกีฬาสำหรับสมาชิกใหม่ ฝากครั้งแรกรับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สามพัน บาท ส่วนลูกค้าเก่าก็มีโปรโมชั่นให้นะครับ โดยฝากครั้งแรกของวันรับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท และคืนยอดเสียให้ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ ไปกันที่คู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน เอฟ ซี โคโลญจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของกรอยเทอร์เฟือร์ตคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับ โคโลญเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับเจ็ดนะครับ ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด หก นัดชนะสองเสมอสามแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ยิงได้สิบ เสียไปแปดประตู ผลงานล่าสุดบุกไปเสมอกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และเป็นการเสมอด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ถึงสามเกมติดแล้วนะครับในบุนเดสลีกาส่วนทางกรอยเทอร์เฟิร์สนะครับ ตอนนี้จมอยู่บ๊วยนะครับ ผลงานก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกรอยเทอร์เฟิร์สเนี่ยแพ้มาติดต่อกันมาแล้วถึง สี่ นัดนะครับในลีกผลงานล่าสุดก็คือการแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกมา สาม ประตูต่อหนึ่ง เกมนั้นเนี่ยเฮียได้ดูสดด้วยนะครับ ก็ถือว่าจริงๆแล้วกรอยเทอร์เฟิร์สก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังแพ้อยู่ดีนะครับผลงานล่าสุดในการเจอกันต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับ สมัยที่ทั้งคู่เนี่ยยังอยู่กันในลีกรองของเยอรมันนะครับ ตอนนั้นเจอกันในบ้านของกรอยเทอร์เฟิร์สเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า แล้วก็เป็น เอฟ ซี โคโลญที่เปิดที่บุกมาถล่มไปได้ สี่ศูนย์ ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของโคโลญนั้นเจอกันเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ โคโลญเปิดบ้านถล่มไปด้วยสกอร์เดิมคือ สี่ศูนย์เกมนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยราคาเปิดมาค่อนข้างเบาๆนะครับ มองว่าโคโลญเนี่ยน่าจะชนะได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของรายชื่อผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บเนี่ยก็ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาหรือไม่ส่งผลกระทบต่อไลน์อัพตัวหลักของทั้งคู่นะครับ ดังนั้นเกมนี้เฮียฟันธงว่า เอฟ ซี โคโลญนะครับจะหลุดพ้นจากวงเวียนแห่งการเสมอนะครับ จะเก็บ สาม แต้มได้ในเกมนี้แน่ๆแล้วล่ะครับ ผมให้เลือกเชียร์ไปทางเจ้าบ้าน เอฟ ซี โคโลญนะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ สโต๊คซิตี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้นะครับสโต๊คซิตี้เจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ ห้า ของลีกนะครับลงเล่นไป สิบ นัดชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง ยิงได้ สิบสี่ เสียไป สิบเอ็ด ประตูมี สิบแปด คะแนนผลงานล่าสุดคือการบุกไปเสมอกับเปรสตันนอร์ทเอนด์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สิบ นัดชนะ หก เสมอ สี่ ยิงได้ ยี่สิบ เสียไป แปด ประตูมี ยี่สิบสอง คะแนนผลงานล่าสุดคือการบุกไปถล่มคาร์ดิฟซิตี้ สี่ ประตูต่อศูนย์คู่นี้เจอกันล่าสุดนะครับเมื่อเดือนมกราปี สองพันยี่สิบ ในบ้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนแล้วก็เป็นสโต๊คซิตี้ที่บุกมาเอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของสโต๊คซิตี้นั้นเจอกันเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกาปี สองพันสิบเก้า เกมนั้นเป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับที่บุกมาเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์และถ้าดูจากสถิติย้อนหลังนะครับ สาม เกมหลังสุดในการเจอกันทีมเยือนมักจะเป็นฝ่ายชนะเสมอนะครับเกมนี้เนี่ยเวสต์บรอมเป็นทีมเยือนนะครับดูแล้วเนี่ยก็อาจจะเข้าข้างไปทางเวสต์บรอมนิดนึงนะครับแต่เฮียมองว่าสโต๊คซิตี้หน้าบ้านปีนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะครับหน้าบ้านของสโต๊คซิตี้เนี่ยลงเล่นมาแล้ว ห้า นัดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ยิงได้ เก้า เสียไป สี่ ไม่เคยแพ้ใครถือว่าหน้าบ้านของสโต๊คซิตี้แข็งแกร่งมากๆส่วนเกมนอกบ้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ห้า เกมหลังสุดนะครับ ชนะ สาม เสมอ สอง ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับเกมนี้เนี่ยเฮียจึงมองว่าฟอร์มค่อนข้างสูสีนะครับสโต๊กได้เปรียบด้วยการเป็นเจ้าบ้านน่าจะจบด้วยการเสมอนะครับซึ่งถ้าเสมอเนี่ยสโต๊กจะเป็นฝ่ายที่รับทรัพย์นะครับดังนั้นคู่นี้เฮียมองว่าสโต๊คซิตี้หน้าบ้านแข็งแกร่งน่าจะยันเสมอเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปได้นะครับ คู่แรกนะครับเฮลมอนด์สปอร์ตจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมเยาวชนในศึกฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกสองนะครับ ก็ถือว่าเป็นลีกรองของทางฮอลแลนด์นะครับคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งของค่ำคืนนี้เฮลมอนด์สปอร์ตตอนนี้จมอยู่บ๊วยนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดแปดนัดชนะสองแพ้ไปหกยิงได้เจ็ดเสียไปสิบสี่มีหกคะแนนส่วนอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมเยาวชนนะครับตอนนี้อยู่อันดับสิบลงเล่นทั้งหมดแปดนัดชนะสี่แพ้สี่ยิงได้สิบเก้าเสียไปสิบเจ็ดประตูมีสิบสองคะแนนผลงานล่าสุดของทางเฮลมอนด์สปอร์ตคือการบุกไปแพ้ให้กับ วี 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 เวลโล หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนอาแจ็กเยาวชนเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะ เอ็ม วี วี Matrix มาได้สามประตูต่อหนึ่งคู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของเฮลมอนด์สปอร์ตแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาเกมนี้นะครับเฮียมองไปที่สกอร์สูงต่ำเพราะว่าช่วงนี้นะครับอาแจ็กเนี่ยมีสถิติในการทำประตูร่วมกับคู่แข่งเนี่ย แตะสี่ลูกมานานมากแล้วนะครับถึงสี่เกมติดแล้วนะตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยาที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าสถิติในการทำสกอร์สูงเนี่ยค่อนข้างเยี่ยมยอดมากๆนะครับ ถึงแม้ว่า เฮลมอนด์ สปอร์ตนะครับช่วงหลังจะไม่ค่อยดีก็จริงนะครับ ในการสร้างสรรค์ประตูร่วมกับคู่แข่งเนี่ยแต่ก็ถือว่าเละเป็นโจ๊กตลอดนะครับ ก็แพ้สูงสุดเนี่ยก็ถึง สามศูนย์ เลยนะ ดังนั้นนะครับคู่นี้เนี่ยเปิดราคามาที่สูง สาม ลูกเฮียมองไปที่อาแจกเนี่ยสามลูกละนะครับ และลุ้นว่าเฮลมอนด์ สปอร์ตจะสวนได้ หนึ่ง ลูกนะครับ น่าจะจบที่ สามหนึ่ง นะ เกมนี้มองว่าสกอร์สูงเล่นง่ายกว่านั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกสองนะครับหรือว่าลีกสองของฮอลแลนด์นั่นเองโวเลนดัมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอเมเรซิตี้คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งของค่ำคืนนี้นะครับโวเลนดัมเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับสามลงเล่นไปทั้งหมดแปดนัดชนะสี่เสมอสามแพ้ไปหนึ่งยิงได้สิบเก้าเสียไปสิบเอ็ดประตูมีสิบห้าคะแนนส่วนอเมเรซิตี้ตอนนี้อยู่อันดับสิบสี่ลงเล่นทั้งหมดแปดนัดชนะสองเสมอสามแพ้ไปสามยิงได้สิบห้าเสียไปสิบห้ามีเก้าคะแนนผลงานล่าสุดของทางเจ้าบ้านอย่างโวเลนดัมนะครับคือการบุกไปเอาชนะ เอฟ ซี ออสมาได้สามประตูต่อสองส่วนอัลเมเรซิตี้ผลงานล่าสุดคือการเปิดบ้านเสมอกับ เอฟ ซี ดอเดรสมาสองประตูต่อสองคู่นี้เจอกันล่าสุดเมื่อวันที่สี่มีนานะครับในบ้านของอัลเมเรซิตี้แล้วก็เป็นโวเลนดัมนะครับที่บุกมาเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของโวเลนดัมนั้นเสมอกัน สองสอง นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบเกมนี้นะครับเฮียมองว่าโอกาสสูงเนี่ย ถือว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่าทีมที่ดูเป็นต่ออย่างโวเลนดัมเนี่ยมีสถิติการเสียคลีนชีตมาแล้วสามเกมติดนะครับและมักจะเป็นฝ่ายขึ้นนำคู่แข่งก่อนเสมอนะครับจากห้าเกมเนี่ยมีถึงสี่เกมด้วยกันที่โวเลนดัมเนี่ยขึ้นนำคู่แข่งก่อนและโดน ตีไข่แตกหรือว่าโดนตามตีตื้นมานั่นเองนะครับแล้วก็ ในส่วนของค่าเฉลี่ยนะครับทั้งคู่เนี่ยมีค่าเฉลี่ยประตูเนี่ยทั้งได้เสียเนี่ยรวมกันถึงสามสิบลูกจากแปดเกมนั่นคือทำให้เห็นชัดๆเลยว่าสกอร์สูงเนี่ยลอยมาเห็นๆเลยนะครับเกมนี้เนี่ยเฮียจึงมองว่าสูงสามลูกเนี่ยน่าจะทะลุได้นะครับอาจจะไหลถึง สี่ห้า ลูกก็เป็นได้ดังนั้นคู่นี้นะครับเปิดสกอร์สูงสามลูกกดสกอร์สูงได้เลยนะครับทะลุแน่นอนนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับบอลเต็งสองคู่และบอลสูงต่ำอีกสองคู่ในวันนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับบอลเต็งสองคู่ในวันนี้นั่นคือ เอฟ ซี โคโลญจน์และสโต๊คซิตี้ส่วนบอลสูงต่ำในวันนี้นะครับให้ไปที่เฮลมอนด์สปอร์ตสกอร์สูงสามลูกและโวเลนดัมสกอร์สูงสามลูกเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับหากใครชอบคลิปนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันสำหรับใคร ที่อยากสนับสนุนทีเด็ดแบบนี้กดที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อที่จะได้มีทีเด็ดแบบนี้ให้ฟังกันทุกวันนะครับขอบคุณครับ